ข้อมูลเจ้าศรีนิลสอมีสุวรรณทีมนะครับผมก็สำหรับไก่ตัวนี้ก็เป็นไก่พม่าตัวดังอีกหนึ่งตัวในชั่วโมงนี้เลยนะครับผมก็ไฟที่แล้วนะครับผมชนะเจ้าจริงใจของเสียโป้งปอณัฐนิตมานะครับผมก็สำหรับสายพ่อตัวนี้เป็นไก่ของเสียเผือกนะครับผมเป็นไม้ขีดไฟบวกปาปิยองนะครับผมพ่อเขาเป็นลูกไม้ขีดไฟนะตัวนี้ก็แม่เป็นแดงหล่อมหานครนะครับผมเยียพรสวรรค์มูสดำปอกแดงนะครับผมแม่ซื้อมาจากเสียเบิร์ดซื้อมาในค่าตัว 8K นะครับผมก็เพราะโดยดาบบอลนะครับผมพ่อเป็นไก่หนุ่มแบลดีนะครับผมทางทีมงาน ของสีเมขลาซื้อมาสำหรับ เจ้าศรีนิลนะครับผมตอนหนุ่มเนี่ย3ไฟอันกว่านะครับผมก็ถ่ายมาตี 220K นะครับผมที่สนามเทิดไทย1ไฟแล้วก็ตีล้านที่อันดามันซิตี้นะครับผมเสมอไฟหนึ่งนะครับผมล่าสุดชน 2.2M นะครับผมที่สนามอันดามันซิตี้เจอกับทางด้านของปอณัฐนิตนะครับผมก็ก่อนปล่อยนะครับผมเป็นรอง 2-1 นะครับผมเป็นรอง 2-1 เลย 2-1 5-2 นะครับผมปล่อยไปเป็นรอง 5-2 แล้วก็ตีหมดอันแรกนะครับผม หมดอันแรกราคา 15-1 นะครับผม2ยกก็ขาดไปชนะในยกที่3นะครับผมหลังจากชนะไฟที่สนามอันดามันซิตี้นะครับผมเสียเบิร์ดได้นำเข้ามาในค่าตัว 500K นะครับผมสำหรับเจ้าศรีนิลตัวนี้แล้วนำมาเลี้ยง ตีในไฟนี้เลยนะครับผมเจอกับปอณัฐนิตเหมือนเดิมนะครับผมก็สำหรับสไตล์การชนของเจ้าศรีนิลนะครับผมก็เป็นไก่เหลี่ยมนะครับผมมีม้าล่อแข้งดีปากไวนะครับผม เหลี่ยมจุกจิกตีแม่นมีล่อสั้นล่อยาวนะครับผมสำหรับเจ้าศรีนิลมีสุวรรณทีมตัวนี้นะครับผมไฟนี้ก็แก้มือกับทางด้านของปอณัฐนิตนะครับผมเจ้าดาวโจรนะครับผมคู่นี้ก็อยู่กันที่ 4.4M นะครับผมณสนามอันดามันซิตี้นะครับผมวันอาทิตย์ที่ 14 นี้ก็รอชมรอเชียร์กันได้เลยนะครับผม คู่นี้ก็ชอบไหนเชียร์ไหนคอมเมนต์มาได้นะครับผมบอสเจอบอสเลยนะคู่นี้ก็กำไรคนดูทั้งประเทศอย่างแน่นอนนะครับผม สำหรับพี่ๆท่านไหนนะครับที่ยังไม่มีที่รับชมถ่ายทอดสดนะครับผมไปได้ที่หน้าโปรไฟล์เลยนะครับพร้อมรับชมถ่ายทอดสดดูได้ทุกคู่ดูได้ทุกสนามและดูได้ตลอดชีพนะครับผมในกลุ่มนะครับจะมีคลิปย้อนหลังให้ดูให้วิเคราะห์ก่อนการแข่งขันทุกคู่ที่มีรายการประจำชนเลยนะครับผมเจอกันครับเดือดแน่นอนวันที่14นี้